สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันหยุดครับ งานเกษตรแฟร์สนามกีฬากลางจังหวัดระยองครับผม วันนี้ผมมาอยู่ที่ร้านขายไผ่ครับ และก็ไม้ป่าอื่นๆครับผม เดี๋ยวจะเข้าไปดูใกล้ๆครับ มีไผ่อะไรบ้างครับที่สนใจนี่ครับ ประมาณนี้ไผ่หลากหลายชนิดครับ ทั้งไผ่เมืองไทยและก็ไผ่ต่างประเทศนะครับผม นี่ครับไผ่
คือมีผิดไว้แต่จะไปจะไปกำแพงอะนะคือเราคิดว่าเราจะปลูกเตียง
นี่เจ้าของร้านนะครับ กำลังสนทนาครับ
จะเลี้ยงก็ได้
อันนี้เป็นไม้ป่า
ไม่เลี้ยงแบบลูก
ตัวนี้สนใจครับ ถามเจ้าของร้านบอกคู่เจ็ดร้อยครับ ต้นละสี่ร้อยบาทครับเมล็ด เป็นทั้งไม้ป่าและผลไม้ในตัวผมส่วนไม้ป่าอื่นๆก็ประมาณนี้ครับ
อ๋ออ๋อตัดตัด
ยางนาตะเคียนทองมะฮอกกานี พยุงตะแบก
รถมันก็เข้าไม่ได้นะ
ไม้ป่าประมาณนี้ครับร้านนี้นี้เบื้องหลังครับไผ่ต่างๆโอเคนะแม่ค้า
ได้ค่ะ
ผม
ค่ะ
โปรโมทคลิปให้แล้วนี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะเอาไปลงครับผมเดี๋ยวไปดูร้านต้นไม้อื่นๆนะครับนี่ครับผู้คนวันนี้ครับ งานวันสุดท้ายวันนี้ผม ผมก็เพิ่งรู้ครับว่ามีงานครับ พอดีไม่ค่อยมีประกาศเท่าไหร่ เห็นถามร้านค้าบอกว่าเขาเตรียมตัวไม่ทันนะครับ นี่ทุเรียนนะครับ ทุเรียน
เอาอะไรอ้าวพี่อ่านว่าไงฝรั่งวะ เอาฝั่งอะไรวะ
องุ่นองุ่นครับ
องุ่นไร้เมล็ดครับ
สุดยอด
กรอบอร่อยปลูกง่าย
อินทผลัมอบแห้ง อันนี้ไม้ผลครับผม กล้วยครับ กล้วยที่ไม่กล้วย
ขายเลย แล้วก็ ฝากไปเป็นภาระทุเรียน
อันนี้เขาเรียกพริกอะไรครับแม่ค้า
พี่นกพริกอะไรจ๊ะพริกดำระยอง
พริกดำระยองครับนี่แม่ค้านะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับผม
เดี๋ยวคิดค่าถ่ายด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปลงเอาเอาไปลงสนับสนุนร้านค้าครับ ดำระยอง เมล็ดพันธุ์พื้นบ้าน เราชนะด้วยนะครับ มาเตี้ย
มะกรูดตัวเองมะกรูดเอาไหม
แนวกล้วยไม้สวยๆครับ มะนาวตาฮิตินะครับผม ขายทั้งผลทั้งน้ำคั้นครับ ไม้ใบ ไม้ประดับนะครับผม ตัวนี้อ้อยครับ น่าสนใจครับ
กระบองเพชรตังหอยปุ่มกำลัง
ลำไยแดงอินโด ในนาฝ้ายเกษตรสองตัวนี้ผมซื้อผมสั่งมาแล้วครับสามต้น ใครที่ชอบบัวครับร้านนี้ครับบัวหลากหลายชนิด ปุ๋ยบัวเร่งดอกนะครับผม ครับมีที่แพ็คแล้วนะครับผม บัว อันนี้โซนนี้ไม้ล้อมครับผม
โอ้ยสวยมากเลยนะต้นใหญ่ๆก็
ปีบทองครับ
สูงเท่ากัน แต่ก็เลี้ยงไปเออเท่ากับตัวนั้นแหละ แต่ว่าเขาตัดยอดสั้นเฉย
กันเกลาครับ
ๆใช่สวยแล้ว อันนี้ก็เธอก็เลี้ยงมาหน่อยเพราะน่ะเธอเองอยากทำผิดพลาดเอง
รักแรกพบ
ได้อยากจะกลับ
เทียนกุหลาบ บูงาสาลี จิกน้ำ